อันตรายจากปลาร้า ความแซ่บนัวที่ควรระวัง เพราะถ้ากินอย่างไม่เหมาะสมอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพบางอย่างได้ค่ะ อันตรายจากปลาร้าที่ควรรู้ หนึ่ง โรคพยาธิ ปลาที่ใช้หมักส่วนใหญ่จะเป็นปลาน้ำจืด โดยแหล่งน้ำตามธรรมชาติมักจะมีพยาธิอาศัยอยู่ในปลาและสัตว์น้ำ พยาธิจึงติดมากับปลาที่นำมาทำปลาร้าได้ค่ะ จึงเสี่ยงโรคพยาธิ อย่างโรคพยาธิลำไส้ พยาธิตัวจี๊ด และโรคพยาธิใบไม้ตับพบบ่อยที่สุด ที่นำไปสู่ภาวะตับอักเสบ และเพิ่มความเสี่ยงของโรคมะเร็งตับได้ สอง โรคความดันสูง ซึ่งเป็นโรคหลอดเลือดที่นำไปสู่โรคเรื้อรังและร้ายแรงหลายชนิด การกินอาหารที่มีรสเค็มจัด มีเกลือหรือโซเดียมในปริมาณมาก และกินเป็นประจำ เป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญของโรคนี้ค่ะ สาม โรคไต โซเดียมสูงจากปลาร้าส่งผลกระทบต่อไต เพราะไตเป็นอวัยวะที่ช่วยกรองของเสียออกจากร่างกาย ในแต่ละวันไตจะกรองของเสียและสารอาหารที่เกินมา รวมถึงสารในกลุ่มของโซเดียม ทำให้ไตทำงานหนัก นานวันเข้าก็จะทำให้ไตเสื่อมก่อนเวลาอันควร และนำไปสู่โรคไต สี่ โรคมะเร็ง เป็นอีกหนึ่งอันตรายจากปลาร้าที่ควรระวัง เพราะไนโตรซามีน ซึ่งเป็นสารชนิดที่พบได้ในอาหารหมักดองหลายประเภท รวมถึงปลาร้าที่หลายคนชื่นชอบ จัดเป็นสารก่อมะเร็งประเภทหนึ่ง การได้รับสารนี้อาจเพิ่มความเสี่ยงของโรคมะเร็งบางชนิด เช่น โรคมะเร็งตับ โรคมะเร็งหลอดอาหาร โรคมะเร็งทางเดินอาหาร และโรคมะเร็งกระเพาะปัสสาวะ เอินเวย์ขอแนะนำเพื่อการบริโภคปลาร้าอย่างปลอดภัย ปรุงปลาร้าให้สุกด้วยความร้อน เก้าสิบ องศาเป็นเวลา ห้า นาทีก่อนทาน ถ้าทานนอกบ้าน เลือกร้านที่สะอาดและใช้ปลาร้าที่ผ่านการปรุงสุกเสมอ และทานเมนูจากปลาร้าในปริมาณที่เหมาะสม และไม่บ่อยจนเกินไปค่ะ และควรดูแลสุขภาพไต ซึ่งเป็นรากฐานชีวิตให้แข็งแรงอยู่เสมอ ใครบ้างน้ำลายสอชอบความแซ่บนัวจากปลาร้า อย่าลืมคอมเมนต์มาแชร์กันบ้างนะคะ ติดตามเอินเวย์การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยให้คุณมีสุขภาพที่สมดุลแข็งแรงได้ทุกวันค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า